มาดูอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่มือใหม่กันหน่อยนะคะ เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่เป็นพ่อแม่ณตอนนี้เนี่ย
อืม
ได้นำไปปรับใช้แต่สำหรับคู่ที่เกิดเหตุเนี้ยแก้ตัวไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องมันจบที่ความสูญเสียนะคะ พ่อแม่เป็นวัยรุ่นให้นมลูก แล้วก็เผลอหลับตื่นมาอีกทีเนี่ยค่ะ
อืม
ลูกสำลักนมเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมกู้ภัยย้ายศพทารกเพศหญิง น้องเนี่ยลูกโอ้ย1 เดือนกับอีก7 วันนะคะ ก็ย้ายออกมาบ้านอยู่ในแบบอยู่กลางสวนยางพาราเลยอะค่ะ ในตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราด น้องสำลักนมเสียชีวิตนะคะ ศพของน้องอยู่ในสภาพเนี่ยน้ำนมเนี่ยเลอะเต็มใบหน้าไหลออกจากปากและจมูก แพทย์เวรชันสูตรไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย ถามเยาวชนชายอายุ 16 ปีเป็นชาวมอญและเยาวชนหญิงอายุ 15 ปีเป็นชาวไทย ก็เป็นพ่อและแม่ของทารก พาเข้าไปตรวจสอบในบ้านให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนเนี่ยให้นมลูกไป 1ขวด
อาการเด็กเป็นยังไงครับตอนนี้
เสร็จแล้วก็นำขวดนมออก
โอ้ตัวเหลืองแล้ว
แล้วก็พากันนอนหลับ พอช่วงตีสอง
รู้สึกยังไงกับ
แม่ของผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นย่าของเด็กเนี่ยกลับมาบ้านอ้าวทำไมหลานเรานอนนิ่งไปแบบนั้น ก็เลยปลุกทั้งพ่อและแม่ลุกขึ้นมาดูลูกสิ ลูกทำไมนิ่งแบบนั้น ก็มาเจอว่าพอตื่นมาเนี่ยลูกสาวเสียชีวิตไปแล้วนะคะ มีน้ำนมไหลออกมาจากปากและจมูกแล้วอ่ะซึ่งตำรวจสภ.เมืองตราดได้บันทึกภาพในจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน มอบศพของน้องให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา ทางครอบครัวเด็กหญิงไม่มีกำลังทรัพย์จัดงานศพอีกคุณผู้ชมรันทด พระที่วัดเขาตาโปนก็เลยประกอบพิธีทางสงฆ์และฌาปนกิจให้ในทันทีเลยนะคะ และนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆสำหรับพ่อแม่มือใหม่ มีคำแนะนำจากทางด้านของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี บอกว่าสำหรับวิธีการป้อนนมขวดที่ถูกต้อง ไม่ควรให้ทารกนอนราบค่ะ ไม่หนุนขวดนมด้วยผ้าหรืออุปกรณ์อื่นๆ บางคนคิดว่าหนุนไว้จะได้องศาแบบลงคอพอดี
มันลงพอดี
ไม่ถูกนะคะ นั่นคือวิธีที่ผิดนะคะ ที่สำคัญอย่าทิ้งเด็กไว้ตามลำพัง วิธีที่ถูกคืออุ้มน้องเลย อุ้มให้กระชับ ให้ศีรษะเนี่ยสูงประมาณ 45 องศา และน้ำนมจะไหลเข้าสู่คอ และเอียงขวดนมเล็กน้อย ตั้งฉากกับใบหน้า ตอนนี้ผู้ป้อนนมเนี่ยจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่หรือเป็นปู่ย่าตายายหรือใครก็แล้ว แต่ก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับทารกไปด้วย สัมผัสมือไปด้วย สัมผัสมือสบตาอะไรกันอย่างนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วจริงๆหลังจากที่ป้อนนมแล้วเนี่ยนะคะคุณหมอก็มักจะแนะนำว่าคือบางคนอาจจะพอป้อนนมปั๊บก็ให้ลูกนอนเลยแต่
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอก็จะแนะนำว่าเวลาที่ป้อนนมเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาเลอก่อนเอาพาดบ่านะคะค่อยๆลูบหลังเขาจะได้เหมือนไล่ลมอะไรเขาด้วยเวลานอนจะได้สบายท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือก็เข้าใจละค่ะพ่อแม่มือใหม่จริงๆ
เหนื่อยคือเหนื่อยเข้าใจที่สุดว่าเหนื่อยแล้วก็คือแบบโหยหาการนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ต้องระวังจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วคือเหมือนแบบชีวิตแขวนไว้บนเส้นด้ายเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งไว้ตื่นมาคือลูกไม่อยู่แล้วอะ
เนี่ยแล้ว
เศร้าอะ
วัยเล็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แม่ พ่อนี่คือเป็นแพนด้ากันทุกคนเลยนะ
อืม
ตาเป็นแพนด้าเลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ